ในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาเรียนรู้กันในส่วนของการทำ Gain Staging นั่นเองก็คือเป็นขั้นตอนที่ต่อจากหลังจากที่เราตั้งค่าโปรเจกต์ไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ Import ไฟล์เข้ามาในโปรเจกต์เราเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเราต้องมาทำการทำ Gain Staging ก่อนนะครับ Gain Staging คืออะไร Gain Staging ก็คือเป็นการทำความดังของซอสเสียงนั้นๆนะให้มันมีความเหมาะสมให้มีความพอดี ก่อนที่จะนำไปทำการ mixing นั่นเอง ถ้าถามว่าทำไมเราต้องทำ gain stage ล่ะ ถ้าเราไม่ทำ gain stage นะครับ สังเกตดูในรูปซ้ายมือนะ ซอสบางซอสที่เรา Import เข้ามาเนี่ย มันอาจจะมีความดังที่เกินพอดี หรือว่าน้อยเกินไปนะครับ คือมันจะมีผลเวลาเรานำไป mix นำไปใส่ปลั๊กอินต่างๆนะครับ ถ้ามันมากเกินไปมันก็อาจจะเกิดการแตกผ้า เกิด distortion ได้ แต่ถ้ามันน้อยเกินไปเนี่ย มันก็จะทำให้ซอสเสียงนั้นๆเนี่ยมันเบา ฉะนั้นในการทำ gain stage เนี่ยมันก็คือการทำ gain ของซอสเสียงหรือไฟล์เสียงนั้นๆเนี่ยให้มันมีความดังที่เหมาะสม เราจะไม่ให้มันดังมากเกินไป แล้วก็จะไม่ให้มันดังน้อยเกินไป ความดังที่เหมาะสมนะครับสำหรับการทำ gain stage นะครับจะอยู่ที่-18 dBFS นะครับ ให้ดูที่ fader ตรงนี้นะฮะ เวลาเรากด play แล้วเนี่ยให้เราดูว่ามิเตอร์เนี่ยมันเด้งขึ้นไปที่เท่าไหร่ ก็ให้เรารักษาความดังเอาไว้ที่ไม่ต่ำกว่า-18 แล้วก็ไม่สูงกว่า-12 อันนี้คือเทคนิคส่วนตัวของผมนะครับ เราจะไม่ให้มันดังเกิน-12 เพราะว่าอย่างที่เราทราบกันดีว่าในระบบดิจิตอลเนี่ยความดังที่เหมาะสมคือ-18 dB FS มันจะเท่ากับ 0 dB ของอนาล็อกนะครับให้เราทราบกันเอาไว้ ถ้าเราเจออนาล็อกก็ให้ตั้งเป็นไม่สูงกว่า 0 dB ถ้าเป็นดิจิตอลเนี่ยก็จะอยู่ที่-18 ไม่ต่ำกว่า-18 แล้วก็ไม่สูงกว่า-12 นั่นเอง แล้วสิ่งที่สำคัญแล้วต้องระวังให้มากๆนะครับในการทำ gain stage เนี่ยบางคนไปทำ gain stage โดยการขยับ fader ของ channel นั้นๆ เวลาเราขยับ fader ลงเนี่ยสัญญาณลดก็จริงครับ แต่มันจะไม่มีผลกับ gain input ขาเข้านะครับ มันคือ gain ที่จะส่งออกไปที่ master master ก็คือ master เวลามาออกลำโพงมาออกหูฟังเรานั่นเอง แต่ gain ขาเข้าเนี่ยมันยังเหมือนเดิมทุกประการเลย ในการทำ gain stage นะครับ ให้ fader เนี่ยอยู่ที่0เลย แล้วเรามาดูกราฟมาดูมิเตอร์ตรงนี้ ว่าสัญญาณเข้ามาที่เท่าไหร่ จากนั้นวิธีการทำนะครับ ให้เราเข้าไปใช้พวกปลั๊กอินหรือว่าการปรับค่า gain ต่างๆ ในโปรแกรมทำเพลงนั้นๆนะครับถ้าอย่างโปรแกรม Cubase ที่ผมใช้เนี่ย ถ้าอย่างโปรแกรม Cubase ที่ผมใช้เนี่ย มันก็จะเป็นในส่วนของฟังก์ชัน gain ตรงนี้นะครับ เวลาเรากด play ไปแล้วเนี่ย ฟังซอสเสียง เราก็จะมาเพิ่มลด gain จากตรงนี้ได้ แล้วก็ความดังเราก็จะดูที่ในมิเตอร์ตรงนี้นะครับ เราจะไม่ให้มันดังเกิน-12เราจะให้มันอยู่ในช่วง-18 ถึง-12ให้มันสวิงอยู่ในประมาณนี้ ในการที่เราทำ gain stage เนี่ย มันจะทำให้ความดังของซอสเสียงนั้นๆเนี่ยมีความพอดี แล้วมันจะทำให้เราเนี่ยมี Headroom ที่มันเหลือเพื่อไปใช้สำหรับการ mix ได้ ทำไมเราต้องมี Headroom เพราะว่า Headroom เนี่ยจะทำให้เพลงของเรามี Dynamic Range Dynamic Range ก็คือความเบาความดังของเพลงเนี่ย ก็คือถ้าเกิดเรามี Headroom เหลือเยอะๆเนี่ยเราก็จะสามารถ mix เพลงของเราเนี่ยให้มันมี Dynamic ดังขึ้นอีกได้ แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ทำ Gain stage เลยเนี่ย Headroom เรามันจะเหลือน้อย เราทำอะไรเข้าไปนิดหน่อยเนี่ยมันก็จะทำให้ซอสเสียงของเราเนี่ยมัน clip ละ clip หรือ peak นั่นเองก็จะเป็นอย่างเงี้ยที่มันเป็นสีแดง แล้วข้อเสียของการที่มันเกิดการคลิปหรือการ peak เนี่ยมันจะทำให้คอมเราเนี่ย overload นะครับ ก็อย่างเช่นบางคนก็จะเจอแบบ mix อยู่เงี้ยปุ๊บคอมเด้งเตือนขึ้นมาว่า overload หรือว่าอยู่ดีมันอาจจะเด้ง ออกไปเลยอะไรอย่างงี้อันนั้นก็คือ ผลจากการที่มันเกิดการ overload หรือเกิดการคลิปของไฟล์เสียงนั่นเอง ฉะนั้นสิ่งนี้ก็ต้องเป็นสิ่งที่เราต้องทำทุกครั้งนะครับ ก่อนที่เราจะทำการไป mixing อย่าลืมนะครับในส่วนของ Gain stage แล้วก็ข้อระวังนะครับก็คือในส่วนของ fader ตรงนี้ การทำ Gain stage นะครับห้ามขยับ fader นะให้ตั้ง fader เอาไว้ที่0เสมอ แล้วเรามาเช็คที่ มิเตอร์ตรงนี้เอา หลังจากนั้นเมื่อเราต้องการจะปรับก็ให้ไปใช้ฟังก์ชันของ gain เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำ gain stage กันนะครับ
โอเคครับ หลังจากที่เมื่อกี้นะครับที่เรา ได้ทำการ Import ตั้งค่าโปรเจกต์เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ Import เสียงหรือว่าซอสเสียงเข้ามาในโปรแกรมของเราแล้วเนี่ย ก่อนที่เราจะมาทำ Gain stage กันเนี่ย เราก็มาทำการจัดการกับ track ของเราก่อนนะครับ ก็คือเบื้องต้นก็ให้ทำการตั้งชื่อนะครับ อย่างเช่นอันนี้นะครับผมก็ได้ทำการตั้งชื่อเอาไว้แล้ว ก็ลองกดฟังถ้าเกิดบางคนเนี่ยไม่รู้ว่า track นั้นๆเนี่ยเป็นเสียงอะไรก็ลองกดโซโล่ฟังดูก่อนก็ได้นะครับว่ามันคือ track ของเสียงอะไร ก็ลองกดโซโล่แล้วก็ลองฟังดู ว่ามันคือเสียงอะไร อันนี้เป็นเสียงคลิกแล้วก็มาตั้งชื่อว่าเป็นคลิกอันไหนเป็น snare ก็ตั้งให้เป็น snare ก็คือตั้งชื่อเอาไว้ก่อนเราจะได้ทำงานได้ง่ายขึ้นนั่นเอง เราจะได้รู้ว่า track แต่ละ track เนี่ยมันคือเสียงอะไรบ้าง หลังจากนั้นที่เราติดกันไว้เมื่อกี้ก็คือในเรื่องเราเรียนรู้กันเราจะมาปรับ เราจะมาสอนวิธีการปรับ gain stage กันนั่นเองก็คือ เดี๋ยวผมจะให้ผู้เรียนลองฟังก่อนนะครับ ว่ากรณีถ้าเรายังไม่ได้ทำ gain stage เนี่ยซอสเสียงของเรามันจะเป็นยังไง ถ้าเรายังไม่ได้ทำ ที่ผมบอกนะครับว่าให้เราดูที่มิกเซอร์ ให้ดูสัญญาณที่มิกเซอร์นะครับ เดี๋ยวผมจะลองกด play ให้ฟังนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาฟังกันว่าซอสเสียงที่ยังไม่ได้ทำการ ทำ gain stage เนี่ยเสียงมันเป็นยังไง สังเกตที่มิเตอร์นะครับ เป็นไง สังเกตดูนะครับว่ามิเตอร์ขึ้นไปสูงมากเลย อันนี้คือในส่วนของมิเตอร์ที่เป็น มิเตอร์ของแต่ละ channel นะครับว่าของเครื่องดนตรีแต่ละ channel นะครับว่ามีความดังของสัญญาณอยู่ที่เท่าไหร่ สังเกตดูว่าแต่ละอันนี้หนักๆทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วสังเกตดูที่ master ที่ผมบอกเอาไว้ว่า เป็นไงครับอันนี้คือ master นะครับที่จะไปออกลำโพง นี่แหละครับที่ผมบอกไว้ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่ได้ทำ gain stage ผลที่ตามมาก็คือถ้าสัญญาณมันมากเกินไปเนี่ย main output เราเนี่ยมันจะเกิดการคลิปหรือ peak นั่นเองก็คือ สัญญาณมันมาแรงมากเกินไปครับ มันเกินความพอดีอันนี้ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งที่ถ้าเกิดสัญญาณมันไม่พอดีเนี่ย มันจะทำให้เรามี headroom น้อยลงหรือไม่เหลือ headroom เลยฉะนั้นเราก็ต้องมาทำการทำ gain stage ของเครื่องดนตรีแต่ละ track ก่อนส่วนวิธีการทำนะครับให้เรามาดูหรือหาฟังก์ชันที่เขียนว่า gain นั่นเองของแต่ละ channel นะครับสังเกต track แต่ละ channel นะมันก็จะมี gain ประจำ channel ของ channel นั้นๆในโปรแกรม Cubase ของผมเนี่ยการปรับ gain มันก็จะอยู่ที่ตรงนี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆหรือว่าผู้เรียนใช้โปรแกรมที่แตกต่างกันออกไปก็ให้ไปหาว่าการปรับ gain ของ Channel Input หรือว่า Channel นั้นๆเนี่ยต้องปรับที่ตรงไหนอย่างเช่น Logic ก็จะปรับได้ที่มุมซ้ายมือหรือว่าให้ insert plugin ที่เป็น gain เข้ามาก็ปรับ input ได้อย่างที่เราบอกว่าการทำ gain stage เราจะไม่มาเลื่อน fader ตรงนี้นะครับแต่ผมจะลองให้ดูนะเนี่ย ที่ผมบอกว่าถ้าเกิดเราเลื่อน fader เนี่ย gain มันลดก็จริง gain ลดก็จริงเห็นไหมฮะ gain ลดแต่ว่ามันเป็น gain ที่มันออกไป output มันไม่ใช่ gain ของขาเข้าเข้ามาฉะนั้นเมื่อเราเพิ่มลดตรงนี้มันจะไม่มีผลอะไรทั้งสิ้นในการทำ gain stage นะครับให้ผู้เรียนตั้ง fader เอาไว้ที่0สังเกตที่ตรงนี้นะให้มันเป็น0ให้หมดเลยห้ามไปปรับห้ามไปยุ่งอะไรกับมันเลยนะครับปล่อยให้มันเป็น0ไปก่อนจากนั้นกด play ครับ เราต้องการจะทำที่ track ไหนเราก็ดูที่เราทำเป็นทีละ track ไปนะครับให้เราดูสมมติผมจะทำที่ track kick นะครับ kick อันนี้นะครับ track ที่ผมโซโล่เป็นสีแดงอยู่ครับผมก็จะลองกด play แล้วผมก็จะดูที่ นี่สัญญาณตรงนี้นะครับเป็นตรงนี้จะเป็นในส่วนของสัญญาณ ว่ามันอยู่ที่ระดับความดังเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าจะดูเป็นตัวเลขก็ได้ครับตัวเลขก็คือตรงนี้แต่ถ้าดูที่เลขตรงนี้มันจะละเอียดกว่ามันจะชัดกว่าตอนนี้ความดังอยู่ที่ -25 นะครับ อันนี้แปลว่าอะไรอันนี้แปลว่าสัญญาณน้อยเกินไปมาน้อยเกินไปวิธีแก้ก็คือการทำ gain stage ก็คือผมจะทำการเพิ่มสัญญาณเข้าไปเมื่อกี้อยู่ที่ -25 ใช่ไหมฮะผมจะเพิ่มไปสัก 6 dB ก่อนแล้วกันบวก 6 dB อันนี้ gain นะครับถ้าเกิด gain ใน track เรามันน้อยเกินไปก็ให้เราเพิ่มนะครับเพิ่มก็คือบวกขึ้นมาก็จะเป็นของขวาแต่ถ้าเกิด gain ใน track เรามันมากเกินไปก็ให้เราทำการลด gain ก็จะไปที่ฝั่งซ้ายนะครับก็คือเป็นลบลงไป หลังจากที่เราปรับ gain ขึ้นมาแล้วเรามาสังเกตใหม่ครับ ตอนนี้อยู่ที่-19แล้ว-18แล้ว แต่ว่ามันก็รู้สึกว่ามันยังน้อยเกินไปนิดนึงมี trick เล็กๆน้อยๆนะครับ เวลาจะดู gain ให้มัน reset gain เนี่ยให้เรามาคลิกตรงนี้นะ ในโปรแกรม Cubase เนี่ยเวลามันคลิกตรงนี้แล้วมันก็จะทำการ reset ค่า แล้วให้เรากด play ใหม่ gain มันก็จะขึ้นเป็นค่าใหม่ อันนี้มันอยู่ที่-18ผมรู้สึกว่ามันยังน้อยไปนิดนึงผมจะเพิ่มอีกสักเป็น8แล้วกันเป็น 8 dB เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้ขึ้นไป-17แล้ว อันนี้ผมว่ากำลังได้ครับขึ้นไป-17อยู่ แต่ก็ยังไม่ถึง-12อันนี้ยังถือว่ายังโอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ต้องไล่ทำ gain stage อย่างเงี้ยนะครับ ไปให้ครบทุก channel เลย channel เครื่องดนตรีที่เรา import เข้ามา เราจะทำอย่างนี้จนครบทุก channel เลยหลังจากนั้นเมื่อผมทำ track นี้เสร็จแล้วเนี่ย ลองดู track อื่นบ้างนะครับ ว่ามี track ไหนที่มันแรงๆอยู่ track นี้ใส่ top เห็นไหมฮะมันขึ้นไปที่-7เรากดโซโล่เลยฟัง track เดียว มันขึ้นไปเยอะเกินไปเดี๋ยวผมจะลดลงมาอันนี้อยู่ที่-8ใช่ไหมฮะ เราอยากให้มันต่ำหน่อยแล้วก็สัก-6แล้วกัน เพราะว่ามันมากเกินไป อันนี้ก็จะลงมาที่-17ละ-14คลิกหนึ่งครั้งเราจะได้ดูค่าใหม่ได้ว่ามันเด้งไปที่เท่าไหร่ อันนี้ผมรู้สึกว่าเยอะไปนิดเป็น-8แล้วกัน ยังเยอะอยู่-16สวิงอยู่ประมาณนี้-15 -16อะไรอย่างนี้อันนี้ถือว่ายังโอเคอยู่ครับ track นี้ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยโอเคครับ เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ผมก็ทำ gain stage ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่า หลังจากที่เราทำ gain stage ไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย ผลลัพธ์ที่ได้เป็นยังไงนะครับ ตอนที่เรายังไม่ได้ทำ gain stage เนี่ยสังเกตว่า stereo out เนี่ย มัน peak เลยใช่ไหมฮะ มันขึ้นไปคลิปอยู่ข้างบนเลยตอนนี้ผมทำ gain stage เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาฟังกันว่าเป็นยังไง เป็นไงฮะ stereo out เรา จากตอนแรกที่มันขึ้นไปแตะข้างบนเนี่ย ตอนนี้ก็ลดลงมาแล้ว มันมี headroom เพิ่มขึ้น เห็นไหมฮะ จากตอนแรกที่สัญญาณมาแรงๆอยู่ เราทำ gain stage ปุ๊บสัญญาณมันก็จะมีความพอดี อันนี้ผมขอลดลงสักอีก 4 แล้วกัน เพราะรู้สึกจะแรงไปนิดนึง เป็นไงฮะนี่แหละครับก็คือข้อดีของการทำ gain stage นะครับ เป็นขั้นตอนแรกที่เราต้องทำก่อนที่จะทำการ mixing นะครับจำเอาไว้ให้ดีๆเลยนะครับ แล้วสังเกตดูนะครับ ผมไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับ fader ตรงนี้เลยนะครับ สิ่งที่ผมทำคือผมมาปรับค่า gain ของ gain input นะครับ ไม่ได้มาปรับกับ volume ตรงนี้นะ จำเอาไว้ให้ดีๆนะครับ แล้วมันคือข้อควรระวังมากๆ ตรงนี้ห้ามไปยุ่งนะครับ gain stage ต้องปรับที่ gain input ข้างบนนะครับและนี่นะครับก็คือในส่วนของการทำ gain staging นะครับ ก็ลองนำไปปรับใช้กันดูนะครับ